อ้าว ถ้าพูดกันเลยนะครับ ตัวงามครับ ใส่งาม โซ่แน่ โซ่แน่ ครับ สวัสดีครับ พบพ้อกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ กับช่องออนซอนเด้นะครับ เหยื่อเทพโชคชัยนะครับ เอามื้อนี้หลังจากเสร็จภารกิจนะครับ ผมก็พาแวะเบิ่งหมายคือเก่านะครับ เป็นหมายเก่านะครับ หมายบ้านพระทะเลนะครับ ห้วยพอกนะครับ เขตกุดสะเหลานะครับ เพราะว่าเขามารอบก่อนนะครับ ฝนก็ตกนำผมนะครับ แต่มื้อนี้ก็มีจังหวะ มีโอกาสนะครับ ก็มายามเพิ่นอีกนะครับ แต่มาลุ้นกันว่าจะพ้อตัวบ่นะครับ ก็ขออนุญาตกัดของกันครับ ครับ ก็มาลุ้นกันว่าจะพ้อตัวบ่นะครับ เพราะว่ามารอบก่อนนะครับ ฝนตกห้ำนะครับ รอบนี้ก็ขายของอยู่เขตทางนี้นะครับ ผมก็เลยมาแวะเบิ่งหมายอีกนะครับ
มาเด้อ
ครับ ก็มาลุ้นกันว่าจะเห็นตัวบ่นะครับ ไม้แรกแหกหมานนะครับ ขอปลาหน่อยเด้อ ปู่ย่าเอ๋ย ครับ มื้อนี้ก็ใส่เบ็ดลูกสาวนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี่ผมเฮ็ดเบ็ดตกรถเหี่ยเสียนะครับ ลืมเมี้ยนไว้หลังรถนะครับ ก็เหี่ยอยู่ระหว่างบ้านดอนยูนะครับ มาหาบ้านเสาเหล้านาสวงนะครับ กับผู้ใดพบเห็นนะครับ หรือว่าเก็บได้นะครับ กะลิตนผมแน่นะครับ กรุณาส่งคืนผมนำ บอกไปสารว่าหามีผู้ใจดี ครับ อ้าว มาครับ เห็นแล้ว เห็นแล้วตัวหนึ่ง โอ้ ปลามาทางพี้ มาแล้วครับ ใส่ก็ถือว่าใส่ได้นะครับ ใส่กำลังงาม ตัวแรกแหกมานะครับ อยากได้เงี้ย
เอาเหยื่อมาสองผูก ย่างไปที่ทั้งพุ่นก็ไป
สิค่อยย่างเอาดอกครับ หรือสิอ่อยเลยบ่
โอ้
บ่ทันได้อ่อยเนาะครับเนาะ ย่างอีกก่อนครับ ออกกำลังกายยามมื้อแลงก่อนพี่น้อง เพราะว่ามีร่องรอยเขาเล่นอยู่ฝั่งทางนี้เนาะครับเนาะนี่ เขาเพิ่งย้ายหนีเนาะครับ เพื่อเขาอ่อยไว้ ปลายังหลงสนอยู่ ครับ เอามาแล้วครับ ทางนี้ครับ เอา ใส่งามพร้อมครับบาดนี้ ใส่สวยครับ ใส่สวย โอ้ งามอยู่ครับ งามอยู่ บ่ทันได้อ่อยเนาะครับนี่ ปลา ครับ ใส่สวยตัวงามครับ เอ้า เกือบบ่ได้พี่น้องเอ้ย ฮอดถังพอดีเฮีย
ไปนะ
อยู่นี่ล่ะ เจ้าอยู่คนละฝั่งก่อน เพราะว่าบ่ทันได้อ่อยอยู่ แต่ว่าทางพุ้นห้อยเขาเล่นเขาก็หนีนะ เขาเลยไปซีดเบิ่ง ครับ ไปอีกไม้หนึ่งนะครับ อ้าว ทั้งหมดก็เลยนะครับ ตัวงามครับ ใส่งาม โซ่แน่ โซ่แน่ ผู้เป็นใบ้นั่น